ยังไงผมก็ต้องเข้าไปติดคุก ติดตารางอย่างแน่นอน แต่ก่อนที่ผมจะติดคุก ผมขออะไรสักอย่างได้ไหมครับ
สิ่งใด
ผมขอแต่งงานกับแพรวก่อนที่ผมจะเข้าคุกได้ไหมครับคุณลุง
เห็นแก่ความเป็นเพื่อน ข้าจะอนุญาต ให้ลูกชายของเจ้าแต่งงาน เสร็จพิธีเมื่อไหร่ ข้าจะนำตัว ขึ้นเฝ้าพระองค์ท่าน
ไปแม่
เรื่องร้ายๆกลายเป็นดีครับ
ไปเอา
เมื่อเล็กสำนึกผิด
จัดงานเลย
จัดงานก่อน
และขอแต่งงานก่อนที่จะรับโทษ
เปลี่ยนจากพี่ใหญ่เป็นฉัน งานดำเนินต่อไป เอาอาหารมากินกัน
อ่ะอาหารอาหารแม่ครัว
ไปแม่ครัวแม่ครัวที่สั่งเอาไว้อะโต๊ะจีนอะ
มาแล้ว
ไปไหนครับแม่ครัว
มาจังเลยโอ้โหกูให้เตรียมในกันเช้ามืด
ใจเย็นนะพี่นะ
กว่าจะถึงเนี่ยโอ้โหเสื่องเสื่องเสื่อง หายทำงานไม่รู้ว่ากายภาพบำบัดเลย ตาย หายจากเสียเงิน
มึงรู้ไหมว่ากูทำงานกี่ที่อ่ะฮะ
มึงรับกี่ที่ล่ะ
อ่ะเช้ากูต้องไปทำอสม โควิดมันระบาดนะฮะ กูก็ต้องไปสโมกเขาที่ทุกวันเลยนะ
วอฟ
เออ
อ๋อมึงอสมเหรอ
เออ
ตอแหลมึงไปเทน้ำสารภูมิกูใช่ไหม
ทำไม
สำรวจยุงลายอีจัด เอาทรายเอาเบสไปโรยหมดไม่รู้ว่าเจ้ากูแดกก็ไปมั่งบอกไม่รู้
มึงหวัดดีอะไร
หวัดดีพ่อไงไอ้เหี้ยเวลาคุยกันเนี่ยสารแหน่
ตัวแทนเจ้าภาพ
ยืนไม่อยู่เลยจิ๊บหาย แดกไม่ดูกำลังเจ้าภาพ
แม่ครัวเหรอ
เออมึงเห็นกูเป็นตัวเหี้ยอะไรล่ะ
ไม่อารมณ์เสีย ไม่น่าอารมณ์เสียงานมงคลครับ
กูเหมือนกรรมกรไงฮะ
ก็กูไม่ได้แต่งอ่ะ
เดี๋ยวปวดหัวเถียงแม่งสองคน
มึง
งเงี้ย
ยิบหายนี่แล้วกูผัดยังไงนี่ยิบหายเอามันเงยขึ้นเตะ
โอ้ยอันนั้นส้นตีนนะ
กูรู้ตีนกูไม่ได้ตีนมึง
เออ
โอ้โห
นี่เขา
มันก็ไม่ใช่หน้าที่กูต้องเอามาเงยไหมมันกูต้องเงยเหรอฮะ
ก็มึงเป็นลูกมือไอ้สัตว์
อ่ะกูลูกมือทำของกูทำของเฉยๆอีอ่ะ
มึงทำของจะไปมึงเป็นไสยศาสตร์แล้วอีสัตว์ ของหน้าอย่างกับโค้งมอนเหี้ย
ใคร
ใจเย็นนะจ๊ะ
ใครก็หาแม่ครัวมาในเล็ก อะ
กับงานพี่ใหญ่ฉันจะรู้ได้ไงอะลุง
ไม่ใช่ก็มึงแต่งไง
ก็เดี๋ยวให้เขาผัดก่อนเขาอาจจะผัดอร่อยก็ได้เพราะว่าแม่ครัวปากจัดแต่ผัดอร่อย
อะไรนะ
แม่ครัวปากจัดผัดอร่อย
อ๋อ
เหี้ยหน้าหน้า
สวัสดีจ้ะเดี๋ยวเนี่ย
หวัดดี
หลายคนเลยจ้ะแม่ครัว
กูก็เห็นหน้าตากูมีตากูไม่ได้บอด
ก็อยากให้ผัดอะไรกินง่ายๆอ่ะ
หน้าโค้งมอนเป็นยังไงฮะ
อ่าอีเหี้ยก็ไม่จบ
แหมยิบหายไม่จบมึงก็ไปดูที่นาโค้งมอนน่ะ
เหี้ยกูเคยเห็นแต่เทพนม ฮะ
แต่ละแหน่ แหมจะต้องผัดโชว์เนาะอวดร่ำอวดรวยต้องโชว์แม่ครัว
ไม่ไม่ใช่ครับ
รูปร่างของกูน่าโชว์นักดิ
มันเป็นอาหารมิชลินไงครับ
อืม
มันเป็นอาหารมิชลินเราก็ต้องโชว์โชว์ให้แขก
มิชลินยางอะเหรอ
ไม่ใช่มิชลินอ่ะอธิบายที่ลุงอธิบายดิ
มิชลินไงมิตรเนี่ยก็คือว่ารักกัน
เออ
ชลินเนี่ยก็คือว่าเป็นชื่อ
ชลินลันธนาครน่ะเหรอ
ใช่
ร้องเพลงอ่ะ
รักกันนะร้องเพลง
กูได้ความหมายเลยจากมึงเนี่ย
มิชลิน
จิ๊บหายเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เขาหามามึงก็ต้องทำ
กูรู้แล้ว
โอ้โหปลุกก็แต่ตีสามตีสี่ปลุกหาแม่หาพ่อมึงเหรอ
ไอ้จิ๊บหายก็ตลาดเช้าก็เปิดที่สามอ่ะ
โอ้โห
มึงไปสองโมงเช้าไปเก็บผักเน่าหรือจัด
อ่ะผักเน่าก็ให้มันแดกกันไปสิ
แต่มึงดูมันพูดมึงดูมันพูด มึงดูมันพูด
เถียงไม่ได้ก็หันมาฟ้อง
หาพวก หาพวก
เถียงไม่ได้ก็หันมาฟ้อง กูไปช่วยอะไรมึงได้ล่ะ
ช่วยอะไรล่ะ
มีกับข้าวทำได้
แล้วมึงจะแดกอะไรกันล่ะ
ทำได้ทุกอย่างหรือเปล่า
กูทำได้ทุกอย่างเนี่ยกูเป็นแม่ครัวกูเป็นกรรมกร
กินอะไร หลานมึงกินอะไรเอาง่ายๆสั่งง่ายๆอีนี่ปากจัดเลย
แปะชะปลาช่อน
อะไรนะ
แปะชะปลาช่อน
เอาแปะชาปลาชัด
แปะซะ แปะชะเฮียอะไรมีไงเกิดเคยไง
แปะสะปลาช่อน
แปะซะปลาช่อน
ครับ
โอ้โหหยาบช้าทารก พวกมึงนี่ไม่มีหัวคิด
กินไม่ได้หรือยังไง
แปะซะปลาช่อนแล้วเกิดกูไปเอาปลาช่อนมาเนี่ยปลาช่อนมันเลี้ยงลูกคอกอยู่ แล้วกลัวหมาเนี่ยลูกมันก็พาพ่อพาแม่เนี่ยพวกมึงมีจิตใจสงสารมึงไหมไม่รู้จักเวทนา ทิพหาย แดกอย่างอื่น
แสดงว่าต้องมังสวิรัติแล้วล่ะ มะพร้าวยอดมะพร้าว
เอาผัด ยอดมะพร้าวอ่อนนะครับ หยัดหยัดผัด ผัดยอดมะพร้าวอ่อนน้ำมัน หอย
เออ ชอบชอบชอบ
ผัดยอดมะพร้าว
ใช่ครับ
โอ้โหยอดมะพร้าวนะ สูงตั้งสามชั้นสี่ชั้นเทียมกระตึกอะตายมึงนี่เฮีย ใครจะปีนขึ้นไปแล้วตกลงมาตายมึงทำยังไง มึงไม่มีหัวแค่ ฮะสันดาน
เด็กยากอย่างมึงอ่ะ
ถ้าเกิดเราเขาพูดถูกถ้าเกิดปีนขึ้นไปแล้วตกไปเขาตาย
และคนปีนขึ้นมาตกลงมาตายลูกเราเขาอยู่ไง มึงไม่มีหัวคิดเนี่ยสักแต่ว่ามีหัว
ขอโทษจ้ะเอาเอาอาหาร
สักส้นตีน
อาหารป่าก็ได้จะไม่กลัว เอาฤาษีผัดเผ็ด
หา อะไรนะ
หรือฤาษีผัดเผ็ด
อาหารป่าฤาษีผัดเผ็ด
นี่ไงไอสัตว์เลยลิเกไม่จับข้อมือมึงจะบ้าอย่างนี้ ไอ้จิ๊บหายลิเกที่ไหนเขากินพ่อแก่กัน
เด้ไม่เดี๋ยวกูไปเอามาให้
เดี๋ยว โอ้โหสรรหาแดกอย่างอื่นร้อยแปดนี้ไม่แดกแดกเพราะแกผัดเผ็ด ตายมึงนี่ ไอ้กูเนี่ยทำให้ได้ แต่ใครจะทุบหัว
อีเหี้ย จะทุบหัวพ่อแก่จะแล้ว อีจัด อีสัตว์อีเหี้ย
กูจะทำยังไงแล้วเป็นๆน่ะแล้วมันดิ้น
พ่อแก่ไม่ใช่ปลาดุก
ที่ผายแล้วมึงจับอยู่ไหม
เอาเปลี่ยนจาก
เอาง่าย
โอ้โหร้อยแปดพันประการ
เอา อาหารทะเล
ทะเลแก้ว
เอาอาหารทะเล
กินอะไร
บานาน่าโบ๊ท ผัดซีอิ๊ว
โอ้โหจิ๊บหายก็กูจะไล่จับมันเวียนหัวตาย มึงรู้ไหมมันวิ่งเร็วแค่ไหนอะฮะ มันพ่วงกันเรือไอ้พนันเนี่ยกูจะไปไล่จับยังไง
เรืออะไรเรือไอ้พนัน
เรืออะไร
เรืออะไร
ไอ้นี่พิษพิษอ่ะ
เจ็ดกี้เจ็ดกี้
เออนั่นแหละ
เรือแม่งดิเรือปิดพิษ เหี้ยเรืออะไรเรือปิดพิษ
กูไม่รู้มันดังพิษพิษอ่ะ
เอาเอาที่เดียวง่ายๆเอาน้ำเปล่ามากินแบบคอแห้ง
เอาง่าย เอาน้ำเปล่าจ้ะ น้ำเปล่า
กูไม่ได้จ่ายค่าน้ำน้ำไม่ไหล
น้ำแข็งก็ได้
น้ำแข็ง ไฟตัดกูไม่มีตู้เย็นแช่ เรื่องแดก แดก
มึงเอาใครมาเนี่ย
ไปจ้วงน้ำในของแดกโน่น
กูว่ากินก๋วยเตี๋ยวในงานก็ได้มั้ง
โอ้โหอร่อยตายไปแล้วก๋วยเตี๋ยวในงานน่ะคืนแล้วล่ะขายแต่คืนแรกกูไปกินตับเขียวปั้น
อีเหี้ยร้านไหน
ร้านเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
อีสัตว์
เป็นลวกกูไม่รู้ว่าลวดเลย
ทำไมมึงไปกินแล้วเป็นยังไง
ฮะ
มึงเส้นเส้นเป็นไง
ก็มึงเอาไปกินสินะ
เป็นยังไงล่ะ
ก็เป็นยังไงล่ะไอ้ชิบหายเส้นแข็งสิ
วัดไหนเนี่ยวัดไหน
วัดไหน
วัดเนี่ยบางเคียนเนี่ย
ปีที่แล้ว
ปีนี้เข้าปีแรกปีที่แล้วกูไม่ได้มาเล่น
อีฉัดนะมันชื่ออีฉัดนะ
อีชาดาอีชาคนเดียว
กูได้กูชื่อเป็นฝุ่น
อ้าวอีเหี้ย เอาเอาเอาง่ายๆเลยเอาง่ายๆเลยง่ายๆเอาไม่มีเอาแบบไม่มีปัญหาเลยนะแม่ครัวนะ
ง่ายแก้วง่ายแก้ว เอาอะไร
ใจเย็นหายใจลึกๆฉันหิวแล้วล่ะเพราะว่า
นี่กูต้องมาทำสมาธิเหรอ
ก็รู้แล้ว
คือการทำสมาธิเนี่ยมีกรรมฐานสมาธิกับ
นี่มึงบรรลุแล้วเหรอไอ้เหี้ย ช่างสั่งช่างสอนไอ้จิบหาย
ใจเย็น
กูนึกว่าพระศรีอริยเมตไตรมาเกิด
แล้วก็
เอาสิ
โอ้โหไอ้กังหลายแจกไม่แบ่ง
ของ
ให้กูคอแห้งอยู่ได้
อ้าวง่ายๆเลย
เอาอะไร
เอาแบบออเดิร์ฟเลยอาหารออเดิร์ฟเลย
มึงพูดมาคำเดียวกูทำให้
เขาเกียบพระบิดา
ชิบหายแล้วคนหนีไปไหนแล้วกูจะไปลอกสังคังตรงไหนมาผสมให้มึงอะ ฮะ
ผัดผักบุ้งมีไหม
ผัดผักบุ้ง โอ้โห มึงอยากกินแท้
โอ้ยเหี้ยมีเว้ย
มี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 
มีมีมี
เอาละได้กินละ
เออได้กินแล้วล่ะ
ผัดผักบุ้งอ่า
ดีนะซื้อมา
ก็กูเตรียมไงกูรู้ไงว่าเขาต้องกิน
เตรียมที่อะไรกูรู้มึงไม่ได้ซื้อมึงไม่ถอนหลังส้วมมา
อ่ะ มันอยู่ใกล้ๆโอ้มึงจะผัดอะไรก็ผัดให้เขากินไปสิ
แล้วก็แปลกผักบุ้งชอบน้ำหลังส้วม เป็นไงก็ไม่รู้
โอ้โห
ลมขึ้น
โอ้ยแต่แต่ผักบุ้งน่าจะอร่อย เพราะเตรียมมาอย่างเดียว
เร็วๆ
กูรู้แล้วเนี่ยกูก็เล่นไงเขาอยู่ในเขาก็เล่นกูลึดลึดเนี่ย
เร็วๆสิครับเร็วๆพวกผมหิว
กูรู้แล้ว
แล้วไปบวชทำไมเขาทิ้งไปแล้วไปบวชได้เขาทำไม
บวชใคร
บวชบวชผัวผัวเก่า
ใครอ่ะ
มึง
ไอ้เหี้ยเขาออกบวชอ่ะ
ก็เลิกกันไปแล้วแล้วก็ไปบวชเขา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย มึงจี้ปมเนี่ย
จิตใจอนุโมทนา
เนี่ยน้ำตาคออีกแล้วมึงไปจี้ปมอีกแล้ว
เลิกเขาไปแล้วพอเลิกเสร็จปุ๊บก็อ่ามาบ่นเสียใจมายืนร้องไห้ข้างเวทีสักพักเขาจะบวชไปบวชให้เขาทั้งนั้นน่ะ
กูรักกูไอ้เหี้ยไม่ได้รักกู
ไม่ได้เราได้บุญเราได้บุญเราบวชให้
ที่ไหนได้บุญไม่ได้ใจกูก็ไม่เอาบุญ
แม่โคตรคม
อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
ได้บุญไม่ได้ใจกูก็ไม่อยากได้บุญไม่อยากได้ใจ ที่ไปเฝ้าเช้าเฝ้าเย็นอยากจัดอะไรกูก็ไป
เขาสึกมาแล้วเนี่ย
ตึกแล้วบอกกูแล้ว
บอกแล้วเหรอ
บอกไปเลย
อืม
อยากจะกินไหมเนี่ย
กินครับกินกิน
กินครับ โอ้โห แม่ครัวทำไมเอาตีนบิดแล้ว
มือกูว่างไหมกูจับสองข้างเนี่ย มือกูว่างไหมมึงไม่แหกกีตาดูล่ะ
ไม่เขาเรียกงั้นจริงเขาเรียกเขาเรียกอย่างนั้นจริงๆ
คนพิจิตร
คนคนพิจิตรเขาเรียกงั้นจริงๆ
อืม
เออ
แล้วแต่โอ้โหแล้วก็ปีน้ำปลามึงซื้อมาตั้งเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อะไร อะไร
ไม่เนี่ย
อะไรแล้วนี่
เสียงไม่มีไง ทำไมไปทำอะไรนครสวรรค์ล่ะ
อะ
มึงไปทำอะไรนครสวรรค์เนี่ย
มึงเป็นแฟบเหรอซักกูจริงเนี่ย ฮะมึงเป็นแฟบเหรอไม่
คืนนี้มึงจะนอนไหนล่ะ
กูนอนไหนเรื่องกูตัวกูอะทำไมอะมึงจะไปนอนกับกูไง สารแหน่
ได้แดก
ไม่เข้าเรื่อง
เอาเลยจริงๆเอา
เดี๋ยวก็บวชนครสวรรค์อีกไม่อีสัตว์
กูไม่บวชนะเขาเลยบวชไปแล้ว มึง
โตแล้ว
อยากกันด่าจังเลยนี่อีดอกทอง มึงนี่เดี๋ยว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 
เรียกกินย่าง
เดี๋ยวกูกำลังเตรียมของเนี่ยมึงนี่ แหม่แล้วเว้ย
เกียมนานยังเรา
เอ๊ะอ้าว มึงไม่มาเป็นแม่ครัวมึงไม่รู้หรอกจิตใจมึงอะ
ทำไมอ่ะ
ที่ผายพระสงฆ์ท่านยมรู้
เกี่ยวอะไรพระโศกอ่ะ
กูรู้สิ
โอ้โห แม่ครัวจ๋าเอ้ยแม่แม่ครัว
เฮ้ย ไอ้ลุงเอาดิ
โอ้ โห มันเค็ม
ฮะ
มันเค็ม
ก็กูคนกินเค็มนั่น เออ
มึงกินเขาไม่กินเค็มกัน
อ่ะก็กูกินรสกูว่ะ ก็กูชิมมา วายนี่มึงจะกินกันเฉพาะพวกมึงหรือไงเล่า เออเหลือกูก็ต้องกินน่ะ
เนี่ยมันเป็นโรคไตเนี่ย
ไตก็ฟอกที่ โรงพยาบาลมีไว้ทับพ่อมึงเหรอ ฮะ โรงพยาบาลเขามีมึงก็ไปฟอกทีละทีละครั้งอ่ะ
เออ
โง่จังที่หายบาทสามสิบบาทก็มีไม่จะใช้เข้าไปล่ะ
ลุงบอย บอกบอกให้เขาถอนถอนรากแต่เราไม่กินรากเขาถอนราก
ไอ้แม่ครัวครับ
เออ
ลากเอาลากออกเลยนะ
ไก่ไปแล้วไม่กินก็เขี่ยทิ้งเอาที่หลังเถอะ
ไอ้ที่ไหนเอ้ยจะเกลียดได้ไหม
ไม่เป็นงี้วะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรอะอะไรอะ
แม่ครัว อะไรเล็กตสิทธิ์อะไร ล้างจุดซ่อนเร้น
เฮ้ย
บ้าไง
อะไรอ่ะ
มันจะกินได้ไง
น้ำมันหอย
มัน น้ำมันหอยพ่อเจ๊ ไอ้นี่มันเอาไว้ล้าง
น้ำมันหอย
มันแรงจะสิทธิ์เอาน้ำยาล้าง
มันมันหัวเราะมันหัวเราะมันเป็นคนชอบหัวเราะ
ไปหัวเราะตรงอื่นสิ
ไม่หัวเราะตรงนั้นทำไมล่ะไอ้ห่าเอ้ย
เออ
เอาใส่เลย มันน้ำยาล้าง
น้ำยาล้างอะไรล่ะเนี่ยน้ำมันหอย
น้ำมันหอยที่ไหนมันไม่ใช่
ไม่ใช่
อ้าว
น้ำมันหอยได้ไงล่ะ
ไอ้ลุงจลัดมันใช้ล้างหอย
อ๋อ
อ้าวกูมาจากห้องน้ำบ้านมันน่ะ
ของลุงจรัสนะเนี่ย
เออใช่
ทำไมละมึงอะหมูไปซุกก็เมื่อไหร่ละ
โอ้โห
เอะอะเอะอะไม่ได้ไม่ดีเด็กเล่า
ชอบใจ
เอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
แม่ครัวโอ้
เออโอ้โหมึงนี่ขยันเรียก
ยโอ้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 ย โอ้ยนี่ไปล้าง
ไม่ใช่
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 โอ้โหที่ผายแล้วก็พองกัน มึงเคยไงเมียมึงเคยไง
นี่มันสไลด์
อากาศอะไรอะเป็นไรอะ
เอาไว้ล้างจานแล้วมาใส่ได้ไงอะ
กันล้างไปเลยทีเดียวจะได้เก็บกลับเลยเป็นไรอะ มึงกินกันเสร็จแดกแดกเสร็จก็กลับมึงช่วยกูล้างไหมไอ้ที่ผายหมาแดกกันเลียถ้วยเลียชานพวกมึงแดกไม่ล้าง กูล้างไปเลยเนี่ยไม่ดีไงที่ผายไม่เป็นบุญคุณไอ้สัตว์มึงต้องบวชให้กูนะ
โอ้โห
กินผักผักบุ้งกูต้องบวชให้มันด้วย
ไอ้สัตว์กูขอภาษานึง
ขอใคร
ฮะ
ขอใคร
ขอมึงเมียมาพูดเลย
จี้ปมเมียมึงไอ้แน็กอย่าไปจี้ปมมันเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย นี่มันร้อนสัตว์น้ำมันนะ
อะไรอ่ะ
ร้อนสาร
และผัดผักบุ้งมึงไม่ใช้น้ำมันไง
ก็ต้องเป็นน้ำมันพืชน้ำมันหมูน้ำมันอะไรสิ
อ่ะแล้วมันเป็นน้ำมันปะล่ะ
น้ำมัน
อ้าวก็น้ำมันนะกูก็ใช้น้ำมัน
มันเป็นร้อนสัน
เป็นร้อนสันร้อน ร้อนสันอะไรมันใช้ได้เหมือนกันมันเหลืองเหมือนกันก็ขวดเหลืองเหมือนกันเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วมึงจะให้กูใช้แก๊สโซฮอล์ มึงนี่ขยันซักที่หือ มึงจะไงกับกู
เหี้ย กูไฟแช็กไกลๆกูนะ พวกมึงนะไม่ได้นะ
มามาใกล้ๆทีกูเนี่ย
ไม่ได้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 
แล้วเสียงกูหมดจะเที่ยงคืน
ไอ้ หลานรัก
ครับ
เนี่ยมันจะทำให้กินแล้ว
ผักบุ้งไฟแดงเหรอ
เออ
แบบไฟลอยฟ้าเลย
เดี๋ยวกินกันกินกันจบแล้วก็จะได้แต่งงานเลยโชว์จบเลย
ไปแก๊สอ่ะ
เออ
อ่ะแล้ว กูให้มึงไปแล้วไง
ยิบหายไปเหน็บไปตรงไหนอ่ะนะ
มึงเอาไว้ไหนล่ะ
โอ้นี่
ไม่เตรียม
มาช่วยกูจุดหน่อย มาช่วยกูจุดแก๊สที มึงนี่พึ่งไม่ได้
มาพอมึงมาปุ๊บ ฟู แล้วพวกมึงก็ พวกมึงก็จะบูชากูว้า ว้า
มึงไม่เรียนลูกเสือไง
ไปดูดหยุดเลยอยากกินเลยเนี่ย เอา
โอ้ยโอ้ยเหี้ยตกใจ
อ่า
อาผัด เดี๋ยวช่วยเติมมัน
เดี๋ยวกูเติมเองกูไม่ไว้ใจมึงอะ
เดี๋ยวช่วยเติม
ไม่ตั้ง
ผัดด้วยผัดด้วยผัดไป โยนได้ไหมโยนโยนรับได้ไหม
วางก่อนวางก่อน นัตตี้รับ เอากระเต่งนี่ไปรับอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหี้ยขนไป ไอ้จัดเป็นหนังหมูเลย ฮะ พอแล้ว เดี๋ยวมึงลามมาหากู
มามากูโยนมา มาโยนมาเดี๋ยวกูรับเอง
ใจกล้าด้วย
โยนมา
เนี่ยเหี้ยทำให้เยี่ยวเด็กเลย วาง
โยน
กูรู้แล้วเดี๋ยวกูโยนมึงวางสิ แน่ยัง แน่แน่ยังแน่แน่ไอ้เหี้ยนี่หลังซะแล้วเนี่ย ไอ้เจ็บหายนี่ด่าไม่มีละงอย
จับหูจับหูแล้วมันหายไหม
หายเด้
มันหายไหม
เหี้ยมึงไม่รู้ทฤษฎี อ้าวหนึ่ง
กลับหลังย้อน
หนึ่ง สอง
อีสัตว์อีเหี้ย
มึงรับไม่แม่นเลย
มัน มันไม่เหม็นน้ำมันมันเหม็น
หมดเวลาของการแสดงครับ
เหม็นน้ำปลาเนี่ย
เวลาการแสดงเราหมดลงวันนี้ท่านผู้ชมเกียรติครับการสนุกทีเดียว
เราเริ่มไปพาวันเกิดก่อนนะครับ
พบกันใหม่นะครับที่ สิบห้า ตุลาคม
สองเทพบุตรสุดที่รัก ขอกราบแทบตักรักใคร ขอบคุณแฟนๆแทนใจ คุณนาคุณนายนับถือพอสิ้น คำกลอนอ่อนหวาน ขอเพียงรางวัล ปรบมือ
ใครยังไม่รีบกลับนะครับร่วม Happy Birthday ให้กับ น้องแน็กกี้นะครับ นะฮะย้อนหลังวันคล้ายวันเกิดนะครับที่
ครับ
ทีมงานของนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี นะครับนะฮะบ้านสุดที่รักของเรา
ขอบคุณ ลูกลูกโป่งจากคุณแม่ด้วยนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
แล้วก็ขอบคุณรางวัล
ขอบคุณรางวัลน้ำใจ
ทุกๆรางวัลนะครับขอบคุณที่รักกันขอบคุณที่เมตตากันที่ไม่ทิ้งกันไปไหนนะฮะ
ขอบพระคุณนะครับ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยกันทุกๆท่านนะครับ ถ้าหากว่าวาจาใดไม่สุภาพต้องขออภัยพวกเราด้วยนะครับ คิดว่าพวกเราเป็นลูกเป็นหลานนะครับ เป็นการแสดงนะครับ
เราร่วมเป่าเทียนให้กับแน็กกี้นะครับวันเกิดย้อนหลัง
มาตั้งเลยจ้า
มาเลยจ้า ขึ้นมาเลยจ้า
มาเลย
นะครับ
อีป้าทำไม่นะ
<laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณที่รักกันนะครับบุญทุกบุญที่ผมได้บำเพ็ญอยู่ในพระเหลืองนะครับก็ขอโมทนาบุญให้กับแฟนคลับทุกๆท่านด้วยนะจ๊ะ นะครับ
น่าจะให้โดนหน้า
ขอจัดสถานที่สักครู่นะครับ เดี๋ยวเราร่วม birthday กับเน็กกี้ The Comedian นะครับ
ย้อนหลังนะครับมานะครับย้อนหลังนะจ๊ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ครอบครัวสองเทพบุตรสุดที่รักทุกๆท่านนะครับผมที่ไม่ทิ้งกันไปไหนนะครับ ขอบคุณครอบครัว เอ็น อาร์ นะครับ ขอบคุณแม่แม่ป้าป้าๆนะครับบ้านนีโน่ด้วยนะครับผม ละครพี่นีโน่นะครับคุ้งเสน่หาก็จะเริ่มวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภานี้นะครับ ส่วนหนังของผมก็มนรักวัวชนนะครับ สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับ ติดตามกันได้นะจ๊ะ
แล้วก็ช่องเจ็ดนะครับนะฮะแป้งฝุ่นนะครับ
เล่นละคร
จ้า
อ่าเดี๋ยวพี่แบงค์ฝุ่นก็มีละครของของใครของอาหลอมใช่ไหม
ของอาฉลองภักดีวิจิตร
อ่านะครับ
ครับผมแคนสองแผ่นดิน
เออ
นะครับ
เล่นเป็นเล่นเล่นเป็นแคน
เล่นเป็นเป็นเล่นเป็นแผ่นดิน